โรคเริมกับโรคหูดเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ข้อเหมือนเป็นเชื้อไวรัสด้วยกันทั้งคู่ ข้อต่างเป็นคนละสายพันธุ์ โรคหูดเกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือ Human Papilloma Virus ส่วนโรคเริมเกิดจากเชื้อไวรัส เอช เอส วี หรือ Herpes Simplex Virus ข้อเหมือนติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์หรืออวัยวะเพศนั้นสัมผัสเชื้อไวรัสโดยตรง ส่วนมากเกิดที่อวัยวะเพศหรือบริเวณรอบๆอวัยวะเพศ ข้อต่างโรคเริมสามารถเกิดขึ้นที่บริเวณนอกเหนือจากอวัยวะเพศได้ เช่นบริเวณริมฝีปาก หรือบริเวณตามลำตัวก็ได้ สำหรับเชื้อหูดสามารถเข้าไปเจริญเติบโตที่ปากมดลูกได้ และกระตุ้นให้เกิดเซลล์เปลี่ยนแปลงกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ข้อต่าง เริมจะมีลักษณะเป็นตุ่มน้ำใสๆหนึ่งตุ่มหรือสองตุ่มเกิดเป็นกลุ่ม มีอาการปวดแสบปวดร้อน และตุ่มน้ำใสจะแตกได้ ส่วนหูดจะเป็นลักษณะเป็นติ่งเนื้อเกิดขึ้นมาหลายๆตุ่มและขยายออกมาเป็นปื้นไม่ปวดแสบปวดร้อน แต่อาจจะมีอาการคันได้ ข้อเหมือนของเริมและหูด เมื่อหายแล้วสามารถกลับมาเป็นซ้ำอีกได้เมื่อร่างกายอ่อนแอ เครียดพักผ่อนน้อย หรือภูมิต้านทานต่ำ ข้อต่างการรักษาสำหรับเริม ทายาหรือกินยา ส่วนหูดรักษาโดยการจี้เย็น จี้ไฟฟ้า หรือป้ายยารักษาหูด สำหรับข้อเหมือนโรคหูดและโรคเริมสามารถหายเองได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนในการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา